หัวข้อถัดไปนะครับ มันชื่อว่าแรงเชื่อมแน่น และก็แรงยึดติดนะ แรงเชื่อมแน่นกับแรงยึดติดคืออะไร สังเกตเห็นไหมมันมีแค่แผ่นเดียวอะ ไม่มีคำนวณด้วย อ่ะ น้องครับเอ่อถ้าเกิดสมมุติน้องน้องเคยมองเห็นนะ ถ้าเกิดน้องดูเอาดู ให้น้องสังเกตสังเกตตัวอะไรดีวะ อ่ะให้สังเกตน้ำ บนมือ และก็ ปรอท บนมือแล้วกันโอเคไหมพี่ขอหารูปให้ก่อน ไอ้น้ำบนมือเนี่ยเราเราก็ไม่ไม่ไม่ต้องสงสัยอะไรมากนะน้ำที่อยู่บนมือเนี่ยอ่ะมีมีรูปไหมกับปรอทนะเดี๋ยวพี่ขอหารูปปรอท โอ้ทำไมมีแต่อันตรายอะเนี่ย อ่ะ หารูปเจ๋งๆกัน ไม่มีรูปเจ๋งๆเลย เอารูปนี้แล้วกันน่าจะเจ๋งสุดแหละ อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แป๊บหนึ่งนะลูกนะอ่ะ อ่ะพี่เอาปรอทแล้วกันไม่ต้องบนมือแล้วเอาบนพื้นแล้วกันอ่ะน้ำบนพื้นเนาะ น้องครับ ไม่เอาบนมือแล้วนะเอาบนพื้นแล้วกัน เฮ้ยเอาจริงๆอ่ะน้ำบนพื้นอ่ะ น้ำที่มันอยู่บนพื้นอ่ะถ้าน้องสังเกตดีๆอะครับ มันก็อ่ะพี่ เปิดอันนี้เลยแล้วกันอันนี้ฟึบอ่ะน้องดู เวลาน้ำที่มันอยู่บนพื้นเนี่ยเนาะโอ้ทำไมน้ำมันมาอยู่ น้ำมันมาอยู่บนพื้นเนี่ยครับก็อย่างที่เรารู้กันแหละว่ามันก็เปียกไปทั่วเออไหนมีรูปอะไรดี ไม่มีรูปเนาะอ่ะไม่เป็นไร มันก็เปียกอะ <laughs> เปียกอะ แต่ถ้าเกิดสมมุติเมื่อไหร่อ่ะน้องมีปรอทนะน้องสังเกตปรอทนะ ปรอทนะครับเวลามันอยู่บนพื้นเนี่ยน้องสังเกตเห็นไหมมันไม่เปียกพื้นเนาะ มันไม่เปียกพื้น การที่มันไม่เปียกพื้นเนี่ย บนพื้นนะพื้นลักษณะหน้าตาแบบนี้ ถ้าเกิดพี่มีน้ำเนี่ยน้ำของเรามันก็จะอยู่บนพื้นลักษณะแบบนี้ไปเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดมีปรอทอยู่บนพื้นฟึบปรอท ปรอทของพี่อะลักษณะมันก็จะเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เลยถูกไหม เอ้ย ลักษณะเป็นแบบนี้ สังเกตเห็นไหมว่าไอ้สองตัวเนี้ยอยู่ก็อยู่บนพื้นเดียวกัน อยู่บนพื้นเดียวกัน แต่ลักษณะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามีแรงสองแรงที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แรงที่หนึ่งชื่อว่า แรงเชื่อมแน่น แรงที่สองชื่อว่าแรงยึดติด โอเค สองแรงนี้แหละครับ ที่มันจะมาเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นพระเอกเนอะของอีเรื่องการอธิบายว่า เฮ้ย ทำไมของของเหลวเนี่ย ของแต่ละอันเนี่ยมันถึงไม่ ไม่เหมือนกันวะ <laughs> โอเคไหม ทำไมมันถึงลักษณะหน้าตาที่มันไม่เหมือนกันนะ โอเค โดยที่น้องครับ น้องจะต้องรู้อย่างหนึ่งก็คือ แรงเชื่อมแน่นเนี่ยครับ เป็นแรงระหว่างโมเลกุลเนาะกับโมเลกุล เออ แต่แรงยึดติดเนี่ยครับ เออ มันต้องไปยึดน่ะ เป็นแรงระหว่างโมเลกุลกับผิวภาชนะ นี่แหละความต่างอยู่ตรงนี้ ถ้าน้องสังเกตดีๆนะ ปรอทเนี่ยครับ ปรอทเนาะ เออ ปรอทเนี่ย เวลามันวางอยู่บนพื้นเนี่ย แล้วมันจับกันเป็นก้อนได้เนี่ย มันหมายความว่ามันมีแรงที่พยายามดึงตัวมันเองเอาไว้ นี่ ฟึบ ดึงมันไว้ ดึงกันไว้แบบเนี้ย ดึงกันไว้ เฮ้ย ในขณะที่แรงเชื่อมแน่นเนี่ย เห็นไหม เชื่อมแน่นนะ เชื่อมแน่น มันจะมากกว่าแรงยึดติด โอเคปะ ยึดติด เห็นไหม แรงยึดติดมันต้องเอาเป็นโมเลกุลของปรอทเนี่ย ยึดกับภาชนะนะ ยึดกับพื้น <coughs> แต่ข้อนี้มันไม่ยึดไง เออ มันไม่ยึดกัน พอมันไม่ยึดเนี่ยครับ มันหมายความว่าแรงเชื่อมแน่นเราเนี่ย มันก็ มันเยอะกว่า มันก็เลยรวมกันอยู่ในนี้ได้ ในขณะเดียวกันถ้าเป็นน้ำเนี่ย อย่างที่น้องเห็นเลยครับ แรงอะไรเยอะกว่ากันครับ ระหว่างเชื่อมแน่น กับอะไรครับ ยึดติด อืมแน่นอนครับน้องครับ แรงยึดติดมันเยอะกว่าถูกไหมเมื่อเป็นน้ำกับพื้นเนี่ยเชื่อมแน่นเนี่ยมันน้อยกว่ายึดติดเนาะดังนั้นน้ำเราก็เลยจะเปียกพื้นไปหมด อ่ะแล้วถ้าเกิดน้ำของเราลองไปอยู่ที่อื่นบ้างล่ะ อันเนี้ยพี่ว่าหลายคนน่าจะเคยเล่นน้ำ บน ใบบัว เผื่อใครไม่เคยเล่นเนาะ อ่ะมาฟึบอ่ะถ้าน้องเห็นดูรูปอ่ะรูปนี้แล้วกัน ถ้าน้องสังเกตดีๆอ่ะไอ้น้ำที่อยู่บนใบบัวเนี่ยลักษณะมันเหมือนกับไอ้นี่เลยถูกไหมเหมือนกับปรอทเลยเนี่ยอยู่กันเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ไม่เปียกนะเออไม่เปียกถ้าน้ำอยู่บนใบบัวเนี่ยครับมันหมายความว่าอะไรเอ่ยลูก น้ำบนใบบัวก็คือ แรงอะไรครับเชื่อมแน่น เชื่อมแน่นเนี่ย โมเลกุลกับโมเลกุลนะมันจะมากกว่ายึดติด แค่นี้ เออเนี่ย ลักษณะที่เราจะต้องเอามาใช้กันมีแค่นี้นะครับแรงเชื่อมแน่นกับแรงยึดติดเนาะ อ่ะไปโจทย์ที่ให้ทำเนี่ยครับลักษณะโจทย์เนี่ย มันจะมีแค่โจทย์ที่เป็นความเข้าใจเฉยๆเนาะแต่ว่าโจทย์เหล่านี้ครับมันจะชอบเอาไปปนนะชอบเอาไปปนกับความตึงผิวโอเคไหมชอบไปปนกับความตึงผิวดังนั้นน้องอะครับจะต้องมาอ่านโจทย์ดีๆเขาบอกว่าอะไรครับ ข้อที่ สิบ จุดหนึ่ง จากรูปต่อไปนี้เนาะ ข้อใดสรุปถูกที่สุด ตัวตัวหนึ่งครับที่เราควรจะต้องรู้จักก็คือหลอดคาปิลารีนี่ดูเนาะ เอามา หลอด คาปิลารี เอ้ยหลอดคาปิลารีครับหรือก็คือปรากฏการณ์นะ ซึมตาม รูเล็ก อ่ะเกิดอะไรขึ้นครับน้องครับสมมุตินะพี่มีถังน้ำอยู่ใบหนึ่ง ถังน้ำแบบนี้เนาะ ไอ้หลอดคาปิลารีเนี่ยพี่ใส่ไปไว้แบบนี้ฟึบ พี่ใส่หลอดคาปิลารีไว้แบบนี้นะ สมมุตินะครับสมมุตินะ สมมุติว่าข้างในเนี่ยมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำนะอันนี้น้ำ อย่างเมื่อกี้ที่เราบอกอะน้ำอะครับเชื่อมแน่น มันจะน้อยกว่ายึดติดถูกไหม ถ้าเชื่อมแน่นน้อยกว่ายึดติดเมื่อไหร่มันจะพาน้ำเนี่ยครับ สูงขึ้นไปแบบนี้สูงขึ้นไปแบบนี้สูงขึ้นไปแบบนี้ปึ๊บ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 แบบนี้ จนสุดท้ายเนี่ยครับมันก็พยายามที่จะ ไอ้ข้างๆเนี่ยภาชนะมันก็พยายามที่จะดึงเนาะ เออมันก็พยายามที่จะดึง น้องก็จะได้ลักษณะ เป็นแบบนี้นี่ครับ ต่อ แต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามนะครับที่น้องมีหลอดเหมือนเดิมเลยอ่ะมีถังเหมือนเดิม แต่ถังของพี่เนี่ยครั้งเนี่ย ปึ๊บ เอาเป็นประหลอดแล้วกัน ประหลอดเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเชื่อมแน่นเนี่ย มันจะมากกว่ายึดติดถูกไหมเออยึดติด ดูดกันเองเนี่ยแรงกว่า ดูดกันเองแรงกว่า ภาชนะดูดขึ้นมาโอเคปะดังนั้นครับดังนั้นสมมุติว่าหน้าตาแบบนี้นะฟึบฟึบฟึบ ปึ๊บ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 แบบนี้ เวลามี มี ภาชนะเนี่ยครับเอาลงมาใส่ ด้วยความที่ตัวมันเองเนี่ยมันดูดกันเองแรงมากดังนั้นนะครับมันก็เลยจะยึดเกาะกันติดไปแบบนี้ ฟึบ นี่มันก็เลยจะยึดเกาะกันติดแบบนี้สังเกตเห็นไหม นี่ครับฟึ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 บสังเกตเห็นไหมว่าตัวมันนะครับเออมันยึดกันเองเนี่ยได้แรงกว่าที่ภาชนะเนี่ยมายึดกับโมเลกุลเนอะดังนั้นน่ะถ้าเป็นประหลอดเราก็เลยมักจะเห็นเป็นรูปรูปนี้โอเค อ่ะต่อกันนะ เอามา ข้อข้อนี้ครับ จากข้อ สิบจุดหนึ่ง เนี่ย จากรูปต่อไปเนี่ย ข้อใดสรุปถูกต้องเฮ้ย เห็นก็รู้เลยลักษณะขอไข่เนี่ยขอไข่นี่อะไรครับเชื่อมแน่นนะ เชื่อมกับยึดติดอ่ะ ใครเยอะกว่ากัน ยึดติดเยอะกว่าถูกไหมยึดติดเยอะกว่าแล้วก็พาชาวบ้านชาวเมืองขึ้นมาด้วยเนาะเออ อันที่สองครับอันที่สอง ระหว่างเชื่อมครับ เชื่อมกับยึด เชื่อมแน่นกับยึดติดตัวไหนมากกว่ากัน แน่นอนครับเชื่อมแน่นเองมากกว่าถูกไหม ดังนั้นเขาพูดว่าอะไรเนี่ย ข้อใดสรุปถูกต้องกอไก่ ยึดติดมากกว่าเชื่อมแน่นเอาข้อนี้ผิด ขอไข่เนาะ ยึดติด มากกว่าเชื่อมแน่นอ่ะยึดติดมากกว่าเชื่อมแน่นอ่ะข้อขอไข่คือถูกเนาะ เออลักษณะที่ได้เป็นแบบนี้เดี๋ยวเรื่องความตึงผิวเนี่ยครับมันบอกไม่ได้บอกไม่ได้เนาะว่าตัวไหนมันตึงกว่ากัน โอเค ต่อกันนะครับ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเนาะแต่ไม่ทำให้ของเหลวทั้งสองชนิดระเหยความตึงผิวในรูปกอลดลงแต่ความตึงผิวในรูปขอเพิ่มขึ้นอ่ะน้องครับดูข้อความนี้ก่อน จากเมื่อกี้ที่เราเรียนเรื่องความตึงผิวมาเนี่ยความตึงผิวนะเราจะลดลงเนาะ เราจะลดลงเมื่อ อุณหภูมิ สูงขึ้น โอเคไหมตัวนี้ต้องรู้มันนิดหนึ่ง ต่อไปต่อกันต่อกันฟึบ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  อ่ะ ข้อถัดไปเนี่ยข้อนี้เอ่อเป็นข้อยากนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่าจากรูปเนาะจากรูป ตามลำดับตรงนี้ของเหลวกอไก่ของเหลวขอไข่ของเหลวคอควายเนี่ย ค่าความตึงผิวเห็นไหมอ่านดีๆนะว่าเขาพูดถึงเชื่อมแน่นหรือว่ายึดติดหรือว่า ความตึงผิวเนาะ ให้หาความตึงผิวครับ จาก ความตึงผิวน้อยไปความตึงผิวมากโอเคไหมไอความตึงผิวเนี่ยน้องครับ มาดูตรงนี้นิดหนึ่ง ปึ๊บ จากเรื่องนะครับ จากเรื่องค่าความตึงผิวนะลูกนะสมมุติว่าน้องเนี่ยครับมี ลักษณะแบบนี้นะฟึบฟึบ ขอกลับมาเรื่องความตึงผิวนิดนึงนะ นี่ปึ๊บอ่ะเป็นแบบนี้นะ น้องครับปกติแล้วเนี่ยครับ เวลามีความตึงผิว มันก็คือการดูดข้างๆนี้ถูกไหมอ่ะการดูดข้างๆนี้เนาะ ข้างๆเนี่ยครับมันจะดูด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 ไปเรื่อยๆ ฟืบดูดขึ้นมาจนเป็นมุมแบบนี้ ดูดขึ้นมาจนเป็นมุมแบบนี้ ดูดขึ้นมาจนเป็นมุมนะอ่ะนี่เป็นมุมแบบนี้มุมแบบนี้ แล้วพอมันดูดขึ้นมาเสร็จมันก็ส่งผลให้ตัวน้ำเหล่านี้ครับตามขึ้นมาด้วย ตัวน้ำเหล่านี้ตามขึ้นมาด้วยดังนั้นนะน้องครับ ไอ้เรื่องแรงตึงผิวเนี่ยเห็นแรงตึงผิวตรงขอบขอบไหม แรงตึงผิว ตรงขอบเนาะ มันก็พยายามดูดน้ำขึ้นมา แรงนะครับดูดมามากที่สุด ก็ต่อเมื่อมีน้ำเนี่ยครับ ประมาณหนึ่งมาแหละเออดังนั้นครับน้องครับอีขอบแรงตึงผิวตรงเนี้ยเราก็ต้องมาเริ่มคำนวณแล้วนะ ไป มาเริ่มคำนวณกัน ขอจิบน้ำนิดนึงนะลูกนะ อ่ะน้องครับแรงอะไรเอ่ยที่มันดึงขึ้นไปจาก F ขึ้นเนาะ F ขึ้น มีค่าเท่ากับ F ลงเนาะ F ขึ้นน่ะมันก็คือ F ตึงผิวถูกไหม F ตึงผิว ที่มันมีคูณกับ cos เซตาด้วยอ่ะน้องเห็น cos เซตานี้ไหมเห็นไหม cos เซตาพี่จะต้องให้มันมาอยู่ฝั่งนี้เนาะ มีค่าเท่ากับ F ลงเนาะ F ลงของพี่คือ M คูณกับ G โอเค คราวนี้จากที่เราเคยรู้ครับว่าไอ้แกรมมาเนี่ยมีค่าเท่ากับ F ส่วนด้วย L หรือพี่ขอพูดอีกอย่างครับว่า F เนี่ยมีค่าเท่ากับแกรมมานะคูณกับ L เนาะพี่เอาตรงนี้มาใส่นะครับว่าแกรมมา คูณกับ L แล้วค่อยคูณกับ cos เซตาโอเคไหม น้องครับอีกตัวตัวหนึ่งเนาะอีกตัวตัวหนึ่ง ไอ M เนี่ยไอ M เนี่ย M ตัวนี้เนาะ M ตัวเนี้ย เอ็ม จี ตัวเนี้ยมันคือปริมาณของน้ำถูกไหมเนี่ยปริมาณของของเหลวเนี่ย อ่ะ น้ำหนัก ของเหลวเนาะ ซึ่งอีน้ำหนักของของเหลวเนี่ยครับเห็นไหมเราอะไม่รู้มาหรอกว่าไอ้น้ำหนักของของเหลวเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ดังนั้นนะครับเราจะต้องมีสูตรสูตรหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักของของเหลวเนาะพอจำกันได้ไหมครับว่าโลมีค่าเท่ากับ M ส่วนด้วย V เนาะ V ในที่นี้คือปริมาตรนะ เอา V ขึ้นไปคูณครับ M ของพี่ก็มีค่าเท่ากับ rho V เนาะดังนั้นตรงนี้ครับน้ำหนักของของเหลวสูตรเนี้ยอยู่แรกๆเลยมีค่าเท่ากับโล คูณ V แล้วก็คูณ G โอเคปะ ดังนั้นตรงนี้ถ้าน้องมาสังเกตดีๆ ขอเพิ่มกระดาษนิดนึง ไอโลเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้แหละของเหลวอันเนี้ยโลเท่าไหร่ไม่รู้แต่ V ของของเหลวให้น้องนึกถึงทรงกระบอกนะทรงกระบอกแบบนี้อ่ะทรงกระบอกแบบนี้เนาะทรงกระบอกแบบนี้ครับปริมาตรของมันคือเท่าไหร่ครับปริมาตรของมันก็คือพื้นที่ฐานคูณกับสูงถูกไหมพื้นที่ฐานของพี่ก็คือ พื้นที่ฐานเนี่ยมันเป็นวงกลมอ่ะเออพื้นที่ฐานวงกลมก็คือ พาย r กำลังสองแล้วก็คูณกับ h ถูกไหมครับก้อนนี้คือ v เนาะ เออ เสร็จแล้วอะไรต่อลูกแล้วพี่ก็ค่อยคูณ g แบบนี้โอเคพี่จบนะ ต่อไป อีกฝั่งหนึ่งครับแกมมาเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ไม่รู้เนาะแต่ค่า L เนี่ยจำได้ไหมค่า L เนี่ยมันคือค่าเส้นขอบตรงเนี้ยมันคือค่าของเส้นขอบเนี่ย L คือเส้นขอบนะเส้นขอบคือสองคูณพายแล้วก็คูณ r โอเคไหมครับเส้นขอบคือสองคูณพายคูณ r แล้วก็ cos เซตาลักษณะที่ได้ได้เป็นแบบนี้โอเคไหมดังนั้นน้องครับโอ้โหแกมมาตัวเดียวของพี่เนี่ยฟึบค่าความตึงผิวเนี่ยขึ้นกับอะไรบ้างลูก ค่าโลเนาะและมีพาย r กำลังสองคูณกับ h แล้วก็คูณ g ทั้งหมดครับหารด้วยสองครับ พาย r ครับแล้วก็คูณกับ cos เซตาอ้าวตรงเนี้ยความยากมันอยู่ตรงนี้แหละ พายกับพายเนี่ยตัด r หนึ่งตัวตัดกับ r อีกตัวเนาะดังนั้นตรงนี้ครับพี่ขอเขียนตัวใหญ่นิดนึงค่าความตึงผิวในหลอดคาปิลลารีนะมีค่าเท่ากับ โลครับ คูณ r ครับ คูณ h คูณ g เนาะ ส่วนด้วยเลขสองนะครับแล้วก็คือคูณ cos เซตาน้องครับไอ้ cos เซตานี่แหละ ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องอะครับจำได้นะ cos ศูนย์มีค่าเท่ากับเลขหนึ่งถูกไหม cos สี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ root สองส่วนสองหรือก็คือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด เนาะเออ cos หกสิบมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า น้องครับ ตรงเนี้ยเราจะสามารถบอกได้ว่า cos เซตาเนี่ย ยิ่งน้อยอ่ะยิ่งน้อย cos เซตายิ่งน้อยนะ cos เซตายิ่งน้อยอะค่ายิ่งมาก โอเคไหม ค่ายิ่งมากนะแต่เมื่อใดก็ตามที่ cos เซตาเนี่ยครับ ค่ามันยิ่งมากเนี่ยน้องดูนะ cos เซตาเนี่ยแกมมาเนี่ยครับมีค่าเท่ากับสมการตัวเนี้ยถ้า cos เซตาตัวเนี้ยยิ่งมาก ถ้า cos เซตาตัวนี้ยิ่งมากนะถ้ายิ่งมากแสดงว่าตัวหารมันจะเยอะถูกไหมครับเออ cos เซตาค่ายิ่งมาก แกมมาครับมันก็จะน้อย อืม ดังนั้นน่ะ อะไรก็ตามครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันยิ่งเข้าใกล้ แบบนี้บึ๊บนี่เห็นไหมแบบเนี้ยมุมเนี่ยมันน้อยถูกไหม แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามมันแบบบานๆเป็นแบบนี้ มุมมากเฮ้ยถ้าเกิดน้องเจอสองตัวเนี่ย อันเนี้ยแกมมาน้อยถูกปะอันเนี้ยแกมมา มากโอเคไหม เห็นไหม คอสเซตา เซตายิ่งน้อย เซตายิ่งน้อยนะ ตรงนี้ ค่ายิ่งมาก แล้วพอค่ามันมาก ส่งผลให้แกรมมาเนี่ยครับยิ่งน้อย ดังนั้นน่ะ ไอ้ข้อข้อนี้ เราก็ต้องมาดูกันอ่ะไปฟืบ น้องครับมาดูกันว่าตัวไหนอ่ะที่คอสเซตาอ่ะคราวนี้จำได้นะ คอสเซตายิ่งมาก มุมน้อย ค่ามาก คอสเซตา ค่ายิ่งมาก แกรมมาครับยิ่งน้อย ดังนั้นครับเห็นไหมถ้าเกิดเราเราเราเล็งอีนี่ดีๆเนี่ยอีขอบแบบเนี้ยวื้อแบบเนี้ยขอบแบบเนี้ย ขอบแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งนะ เนี่ยเห็นไหมขอบมันเล็กนิดเดียวกับอีกอันตรงเนี้ย เอ่อตรงเนี้ยเขาอาจจะเขียนรูปไม่ค่อยดีนะแต่เขาตั้งใจสื่อว่าให้เอ่อเซตาตรงเนี้ยครับเซตาเซตาตรงกลางเนี่ยเออเซตาตรงกลางเนี่ยเซตามันน้อยเนาะไอเนี้ยเซตามันมาก ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งคอควายนะครับโหเห็นไหมเซตาจากที่มันจะต้องขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันไม่ขึ้นน่ะมันย้อนกลับลงมาเลยเนี่ยโอ้โหน้อยมากน้อยแบบติดลบเลยดังนั้นน่ะตัวไหนเอ่ยที่ค่าแกรมมาจะน้อยสุด ขอไข่นะ น้อยสุด แล้วก็กอไก่ อันกลาง แล้วก็คอควายครับอืมเอ่อค่าแกรมมามีค่ามากสุด ขอกอขอลักษณะที่ได้ก็ได้หน้าตาเป็นประมาณแบบนี้นะลูกนะอืม อ่ะไป ขออีกข้อหนึ่งครับสำหรับเรื่องเอ่อการซึมตามรูเล็กนี่เนาะ เมื่อนำหลอดคาปิลารี่อะครับจุ่มลงในน้ำร้อนอ่าน้ำร้อนต้องบอกก่อนเลยว่าอีน้ำร้อนเนี่ย แกรมมา มันจะยิ่งน้อยเนาะเออ พบว่าระดับ ระดับน้ำนะครับในหลอดคาปิลารีสูงขึ้น เมื่อมันเย็น ทั้งนี้เป็นเพราะว่าอะไร อ่ะ ข้อนี้เดี๋ยวรู้ไว้ก่อนเลยนะครับเป็นเพราะว่าความตึงผิว ของน้ำร้อนเนี่ยครับมันน้อยกว่าความตึงผิวของน้ำเย็น อันเนี้ยเดี๋ยวรู้ไว้แค่นี้ก่อน เออนั่นแหละ หนึ่งข้อครับ ไอความตึงผิวแรงเชื่อมแน่นกับแรงยึดติดอะตรงเนี้ยไม่ได้มีคำนวณอะไรเนาะ เดี๋ยวมาต่อเรื่องการคำนวณอันถัดไปอีกหนึ่งอันนะครับ